สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวปูเป้พาแซ่บอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวปูเป้จะพามาแซ่บๆเลยจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เสนอเมนูโอ้ยน้ำก็สิหกเหียพี่น้อง น้ำมันหลายมื้อนี้จ้ะ เสนอเมนูส้มตำจ้าส้มตำบ่ได้ใส่หยังจ้ะตำบ้านๆเฮาเนาะจ้ะแล้วก็กินกับหัวกุ้งทอดจ้ะพี่น้องจ้ามาแซ่บๆนำสาวปูเป้เด้อค่ะไก่ไก่จ้าต่างประเทศฝั่งไทยฝั่งลาวมาแซ่บๆนำกันจ้า ผักก็จะมีชะอมสาวปูเป้ไปซื้อไอ้ยอดไอ้ชะอมมาจ้ะมันเป็นตาแซ่บเนาะสาวปูเป้เลยตำบักหุ่งกินกับ น้ำลายก็ไหลพี่น้องอุ้ย เป็นตาแซ่บคักพี่น้องมึงดูละยอดอุ้ยสาวปูเป้ก็หั่นอันนี้ไป จ้ะ เป็นตาแซ่บคักพี่น้องมึงดูล่ะ แล้วก็ผักบุ้งจ้ะแล้วก็กะหล่ำจ้ะแล้วก็มีหัวหอมมะระมะระขี้นกจ้ะ น้ำลายก็ไหลนำพี่น้องจ้ะอยากจ้ะพี่น้อง อยากชะอมจ้ะ <laughs> อยากชะอมเห็นมันงามก็เลยตำบักหุ่งกินกับจ้ะพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะเว้าโดนหลายก็หิวเนาะจ้ะเนาะหัวกุ้งทอดจ้ะพี่น้องจ้ะ หัวกุ้งชุบแป้งทอด มาจ้าลงมือกินเลยจ้าก่อนจะกินสาวปูเป้ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้สาวปูเป้พาแซ่บนะจ้าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูเป้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะและสาวปูเป้ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนกันนะคะเด้อขอบคุณค่ะมาลงมือกินกันเลยจ้าส้มตำยั่วๆจ้ะ ก่อนอื่นก็กินชะอมก่อนนะจ้ะ อยากเนาะ ยอดอ่อนๆไหมพี่น้องแหมสาวปูเป้ไปซื้อมา เห็นยอดมันงาม สดๆจากต้นนะพี่น้องจ้ะ มันเก็บมาขายจ้ะ นี่จ้ะ อืม แซ่บจ้ะ อืม เงาออกขางพี่น้อง นี่หัวกุ้งทอดจ้ะ กรอบๆพี่น้อง อืม ยอดอ่อนๆเลยจ้ะ ตำบักหุ่งเผ็ดได้ใจอีหลี อืม ใส่ทั้งพริกแห้งพริกสดจ้ะพี่น้องมันเลยเผ็ด <laughs> หัวหอมจ้ะ อืม เข้ากันดีแล้วพี่น้องเนาะผักขากับไอ้ตำบักหุ่งนะจ๊ะ แซ่บ อืม ใส่มือคือเก่าแล้วพี่น้องใส่มือกินคือเก่ามันค่อยแซ่บจ้ะ <laughs> ล้างมือแล้วจ้ะ กินผู้เดียวนึงนะใส่มือกินแล้วมันค่อยแซ่บ กะหล่ำกรอบๆจ้ะ อืม <laughs> เนี่ยเอาขางเนาะ ครับไปหาแล้วทับไปกันจ้ะ น้ำมันหลายผด น้ำตำหุ่งหลายผดที่เอาขาง รับไปว่าเอาสอนนะอยู่ สดน้ำพี่น้อง อืม เอา แซ่บจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินนำกันจ้ะ ยอดผักขาก็อ่อนดีดี อืม สาวปูเป้จะกัดได้บ่ อืม อืม ซดน้ำจ้ะ นัวคักจ้ะพี่น้อง นัวแซ่บจ้ะ ต้องเผ็ดต้องแซ่บพี่น้องเอ้ย อืม เผ็ดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า สุดยอดเผ็ดเลยจ้ะ หนาสาวปูเป้ พอเผ็ดเหงื่อก็เริ่มออกหนาพี่น้องจ๋า เอาเปรี้ยวทับไว้จ้ะน้ำมันเหี่ยวออกข้างจ้ะ อืม หัวกุ้งกรอบๆจ้ะ มันสิบ่กรอบอะไรจ้ะมันถือน้ำตำบักหุ่ง <laughs> อืมแซ่บพี่น้อง เจ้าอมยอดงามๆนะ กินกับอะไรที่ข้าวปุ้นที่จะแซ่บนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ กับน้ำน้ำปลาไหมจ้ะ ขนมจีน อืม อืม ส่วนน้ำจ้ะพี่น้อง แซ่บ อืม คลิปนี้แค่นี้จ้ะพี่น้องจ้าคลิปหน้าเจอกับสาวปูเป้ใหม่นะคะว่าสาวปูเป้พาจะพามากินอีหยังแซ่บๆอีกนะจ๊ะคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า